4แล้วก็เซิร์ฟ35แล้วก็เซิร์ฟ 32 ควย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 
รหัสอะไรนะ
KUY
เน้นๆดิเอาใหม่ดิ
ควย อีกที ควย
ไม่ต้องย้ำ
ฟังอีกทีเผื่อไม่ชัดควย
อ้าวไม่ถูกอ่ะ
เผื่อลืมอีกควย
ไม่ถูกอ่ะเซิร์ฟที่อะไรเนี่ย
K ไม่ ห่วย
เซิร์ฟ4ใช่ไหม
สี่ สวัสดีพ่องแม่งพี่น้อง
อ๋อโอเคครับ
สวัสดี
<laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่องแม่งพี่น้อง
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ game ตอบดิ ตอบให้กูหน่อยสิ
พอย ธนาคาร
อัดคลิปใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต้มธนาคาร
POINT BLANK
พอย
พอย
กราบสวัสดี
กราบสวัสดีพ่องแม่งน้อง
ท่องแม่งพี่น้อง อ้าวเฮียชิบหายแล้วเพื่อนกูยินมาแล้ว เยอะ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  ยินแข็ง เฮ้ยระเบิดโอ้
เอาโดน เฮ้ยใจ
ตายแบบตกตึกตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมขวาฉีกวะ
ยิง
เดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็ต้องเล่นปืน เอ้าโดนด้วย
เอ้า
อุ้ยโดนด้วยโอ้โห ยิงโดนฉลองฉลองแป๊บฉลอง
อันนี้เอาฮาเลย อันนี้เอาฮาหรือเปล่า
ฉลอง
เอา เอา อะไรอ่ะ
ฉลองฉลอง กูยิงโดนพระเจ้า เลยฉลองไงอุ้ยยะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กับใครบ้างเนี่ย ลืมถาม
แล้วก็มีดปาดครั้งหนึ่งแล้วก็ออกเลย
กูเอง
มีดบาตอนนี้เรามาปั๊มให้คุณโจอี้ตามเคยตรงไหนวะ
ปาด
โจอี้
โอ
อ๋อยอ๋อย้อ๋อยระวังนะเพื่อน จะมี
โอ้ ปาดแป๊บ กูกำลังทำศิลปะอยู่เห็นไหมเนี่ย ปาดเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
มันแปดอะไรของมึง เอาเว้ยไฟตังไฟไฟ ตังไฟไฟ ไฟมีดไฟมีด
โอ้ แล้ว ไป
โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันต้องอ่านค่าเพื่อนตู้
บอกเลย
ก็ไม่บอกสักคำก็นั่งเงียบกูก็งง
กูมันนั่งเงียบนึกว่าทำอะไรโป้ง
ไม่นานแล้วสัตว์
โอเคเลยดีละเดี๋ยวเปลี่ยนลืมเปลี่ยนปืน
คืออะไรครับ
ขอเป็น AK ดีกว่า เสลียดติดคอ <coughs> นะตั้งอ่านเรื่องราวดิ
ตำรวจได้สืบสวนเพื่อค้นหาเส้นทางเพื่อไปการขนส่งยาเสพติดของพวกขบวน
ขบวนการพ่อค้ายา
การ ปค้ายา
อ้าว
ได้รับข้อมูลสำคัญเรื่อง
เรื่อง
แค่นี้แหละ
ดังจะนำยิง
เรื่องอะไรไม่รู้ ยิงเอาเชี่ยยิงเป้า
อ้าวโดน อุ้ย อ้าว
เอา
ไรเฟิลจู่โจมคนหนึ่ง
ไปยิงเขาทำไมแล้ว
เอารู้นึกว่ายิงไม่โดนนี่โดนเต็มเลยเดี๋ยว
มึงถือปืนอะไรโอมไรเฟิลจู่โจมมาฆ่าบักโอมจ้ะ
เอเค เออ
ออกเลยยังไง
โอ้ ย
ออกเลยออกเลย
โอ้ไม่ตังโดนยิงเตรียมแพง ทำไม อันนี้เป็นไรเฟิลจู่โจมจากไรเฟิลจู่โจมจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวมีมีดดีกว่าลืมใช้ กูมีมีดนะดัง
คุณมีเกาะ
อ้าว อาวุธเมื่อกี้จำได้มันจับได้เมื่อกี้มันแจกอะไร มันได้เทม
เรื่องการขนส่งครั้งใหญ่ว่าจะขนส่งโดยการช่วย
ช่วย
ไอสัตว์ลืมอ่าน
เอาได้อีกมึง ใช้คำเหยียบตังมึงมาใช้คำเหยียบ
โอ้ เฮ้ย ไม่ว่าขี้ครับผม
ถือจู่โจมให้หน่อยถือจู่โจมให้
เจเคเนี่ย
จู่โจมโอมใช่เหรอวะ
นี่เนี่ย
โอมถือจู่โจมอยู่อะถือซุ่มยิงไว้วะ มีซุ่มยิงเพื่อน
แล้วตายปั๊บเลย เอ้ย สวัสดีครับระเบิด
ออกเลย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 
โอเคออก มาปั๊มให้เพื่อนเดี๋ยวมันหายไง เฮ้ยลืมซ่อมอาวุธไว้ ช่วงนี้
เดี๋ยวมาดู
จัดไปซ่อม
เท่าไหร่ละ เค เหลือ6 นาทีโอม6 นาที
อะไร6 นาที
โหลดเสร็จ
เยสตอนนี้คนตังกำลังโหลด game นะครับกำลังโหลด game นะครับสัมภาษณ์กัน
ไม่บอก
นี่
ไปงง
เราจะปล่อยให้
ดู
พวกคนงงไปก่อนนะว่าเราเป็น game ที่เราจะ
มาแล้ว
cast ด้วย ดูยศฝ่ายตรง <laughs> ดูยศฝ่ายตรงข้ามซะก่อน มึงเริ่มหัวร้อนกันเถอะ อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวลืมอ่าน
อ้าว
โจะ
เจาะตึงเจาะ
โจะ
อะไรวะ
โจะโอ้
กระเรากระลำยิง เออเอา
เย่
ชิบหายแล้วโดนหัว
เย่ ไปยิงเขาทำไมแล้ว
ไม่รู้
จะปั๊มไม่ใช่ให้เราปั๊มเขา
เก็บไปรู้เรื่องไงเอา โอ้ย อะไรวะ
แล้วศพกูอยู่ไหน
ไม่รู้กูเห็นกระเด็นไหม
อ๋อโอเค
<laughs> หายไปเลย ระเบิดตั้งระเบิดโอ้
วันนี้ระเบิดเอาไม่ใช่ดิวะ ฮัลโหล
ชิบหายแล้ว โอ้โจ
ออกเลยออกเลย
โอเคออก ตามคำสั่ง
ไม่ฟังตามคำสั่งเลยโอ ยิงกูอยู่นั่นไหลสัตว์
กูนี่
กูปั๊มไม่ใช่มึงปั๊มนี่
ยิงผิด
ไอ้ว่ากูมีหน้าที่หนี
ถือ ปืนกลเบาให้หน่อยปืนกลเบาปืนกลเบา
เออเป็นเบาเป็นเบาเดี๋ยว ไหนวะเป็นเบา
ขอตั้งป้อมก่อน
เฟินจะเจิม
นอนยัน
นี่ไงเป็นกลเบาแล้วล่ะ
โอ้ขา
กดเลย
เลขี้
ดี
อ่ะเลย
กูกำลังบอก
ตังมึงแค่สูตรเอ็กซินดิ เป็นสูตรที่ใช้ได้ผลที่สุดแล้ว
อยากจะเป็นไอ้เจียว
ปาระเบิดควัน ปาระเบิดควันเข้าไปแล้วมึงก็ไปแอบรับรองไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นก็ผีดิ
เอาปาระเบิดควันตั้งปาระเบิดควัน
แม่งโคตรเด่นเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
แล้วก็เป็นการแล้วเรายืนยันว่าเป็นวัตถุ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ของวัตถุ ของ
โอ้โอ้โอ้ช่วยกันด้วย
บัดดี้
เอาเออ
เฮ้ช็อต
สวัสดี จงเข้าไป
เอาตก
เยอะบางละจันบางละจัน บางละจัน ตังเยอะกันด้วยอ้าวโดน
กูกำลังเป็น assassin อยู่
เอาประเดี๋ยวสิได้บอกกู นี่เปิดควัน
ไปแล้ว อันนี้
เอา
ทำไมยิงไม่โดนเลย
อะไรวะยิงเข้า
ยิงไม่โดน
เป้าทุกนัดเลย
เอาโอ้ย
ออกเลยออกเลย
ว่าวข้างนั้นเลยกูนั่งย่อเฉย
อะไรวะคือยิงวะ
สงสัยกระสุนไม่รักดี
เป้าในนัดแรกยันนัดสุดท้าย
กดเลย
กด
กดเลยกดไม่โดน
ใช้มีดไล่ฟันยังโดนเลย
ทางตำรวจจึงได้
ตัวมึงล่องหนเลย
อ่านมาสี่ตาแล้วยังอ่านไม่จบเลย
เพื่อยึดรูปปั้นดังกล่าวแต่ถูกกลุ่มฟรี
ฟรี
รีเบล
ยิ
ซึ่งสปอมอยู่กับ เย้
งมันตังยิง ปืนคู่ตังปืนคู่ตังปืนคู่ตังปืนคู่ดิ
ประตูสวยจัด
เอา
ตายตามมันไป
งงอุตส่าห์เปิดควันให้ หายเลยกูวิ่งเลย ดังปาระเบิดควันลูก
แล้วซื้อละ
ดังปาระเบิดควันหลบเร็ว ยืนทำไม เพื่อน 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 เพื่อนมองหน้ากูทำไมเพื่อน
เอา
ครับ
ได้นกสองตัวออกเลย
หยอก
ออกเลย
หอย
ลา
ตังหายไปไหนวะ อยู่ดีตังก็หายตัว
ตาย
โอ้ย ขี้เกียจทำการบ้านจังเลย
กดเลยกดเลยกดเลย ถือจู่โจมให้คนหนึ่ง
กดเลยมันจะโดนไหมวะ
เอ้ยไม่ใช่กด ไม่ ถือไรเฟิลซุ่มยิงคนหนึ่ง
นี่ไงนะซื้อพอดีเงี้ย แล้วทำภารกิจไปเรื่อยๆมันได้อะไรวะ
ได้ฉายาไง
เอาแล้วเพื่อนกูล่ะอ้าวปะตังอ่ะ
ไม่รู้
เออ โดนแม่อะไรเอาเนี่ยตัง
เอือกเอือก
ตังเอ้ย <laughs> โอ้ย ตังเอ้ยทำไมตังไม่พูด ตังงอนซะละ
ว่าไงสัส
<laughs> ไอ้
เอาไอ้สัส
เอ้ยโอ้ย เอาของบ้านมาแล้ว ตังเอ้า เอา
ออกเลยออกเลยออกเลย
มันกด สถานการณ์ได้เป็นใจยังไงดี สถานการณ์ได้เป็นใจให้กัน ในการ อัดคลิปเลย อ๋อ นี่ เอาตังหายตังปาระเบิดควันดิ เออ กูสาดยิงไม่ยิง
ยิงกูเลย ยิงกูเลย
ยิงไม่โดนเพื่อน กูยิงอ่ะเอา
จบ
ตังตูมึงแน่นมากตัง เฮ้ย มาละมันมาละ โอ้โอ้ อุ้ยเฮียเพื่อนกูไปแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออ เอ๊ะเรียบร้อย
ออกเลยออกเลย
เรียบร้อย
เอาเรื่อง
โอเคครับผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะแล้วมาติดตามใหม่ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
กราบสวัสดี
บ๊ายบาย คลิปนี้มันดูสั้นๆไงไม่รู้อะบ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย